หินค่ะ มาด้วยสีแดงทอง
เรียนท่านประธานและผู้บริหารโรงเรียนในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาโคกก่อหนองโนนะคะ
มาจากเมืองนอกเพิ่งลงเครื่องโดยตรงเลยนะคะ
ขบวนพาเหรดนักกีฬาที่กำลังเคลื่อนผ่านหน้าท่านประธานในขณะนี้ คือทัพนักกีฬาโรงเรียนบ้านหนองหินนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการ ท่านผอ.เกษรินทร์วิริยะเมธางกูลค่ะ โรงเรียนบ้านหนองหินตั้งอยู่บ้านหนองหิน อยู่ที่หมู่สี่ตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ ตั้งอยู่ในเขตบริการสองหมู่คือหนองหินหมู่สามและหมู่สี่ค่ะ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ คนค่ะ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเอ็ด คน ข้าราชการ สี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คนค่ะ ดรัมเมเยอร์ของเรานะนะคะ ไม้หนึ่งคือเด็กหญิงโมลีลักษ์ เด็กหญิงโมลีลักษ์ราชสว่างนะคะ ไม้ที่สองเด็กหญิงปรมพรรือไพบูลย์ไม้ที่สามเด็กหญิงจิดาภาลาสิ ไม้ที่สี่เด็กหญิงปนัดดาชัยสิงการ ไม้ที่ห้าเด็กหญิงอชิริยาภูนิทาน ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะ เด็กหญิงรัตนพรเนาวิรัตน์เด็กชายสิทธินันท์ดวงจำปาค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านหนองหินนะคะ ขออนุญาตผู้ฝึกซ้อมนะคะปีหน้าท่านผอ.ขอจองชุดนี้นะคะ ก็สิได้ขยายหลายไส้อยู่ สวัสดีค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
ค่ะสำหรับผู้ถือพานพุ่มนะคะ
ถ้าเด็กใส่ก็น่ารักแต่ถ้าผู้บริหารสตรีห้าท่านนะคะปีหน้าได้ยินว่านานกเขียนก็ผู้หญิงนะคะ
ผู้ถือพานพุ่มนะคะ เด็กชายวรากรแดนคำสาย เด็กหญิงเมธาวีอุทัยเรือง ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ เด็กหญิงธิดารัตน์อินประสงค์ เด็กหญิงพิมพิพาลิไทยสงฆ์เด็กหญิงธารรัตน์ดาวเรืองค่ะ วันนี้ก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมนักกีฬาโรงเรียนบ้านหนองหินค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยินว่าตะกร้อใช่ไหมคะรอบจริงตะกร้อหญิงนะคะ ทราบว่าดัมเมเยอร์ก็ตะกร้อนะคะนั่นน่ะ
ค่ะ
สวยๆขาเหล็กนะคะ ขบวนที่กำลังจะเคลื่อนเข้าสู่สายตาสนามตอนนี้ โรงเรียนบ้านกุดแคนค่ะ
สวัสดีพี่น้องและผองเพื่อน กีฬาสีมาเยือนอีกหนึ่งหน รวมพลัง